ว่ากันต่อไปปิดท้ายสักหน่อยเดี๋ยวมาว่ากันต่อประเด็นอื่นหมวย พาไปดู คือมันก็ไม่รู้จะป้องกันยังไงนะ ที่ยโสธรท่านผู้ชม วัดทุ่งสว่างชัยภูมิในเทศบาล
อืม
สองพ่อลูกเนี่ยท่านผู้ชมพ่อไปรับลูกไปโรงเรียนกลับมาปรากฏว่าผ่านวัดพระกำลังเอาไอ้เครื่องตัดหญ้าแบบสะพายตัดหญ้าอยู่ ลวดเป็นสนิม มันทะลุขึ้นมาติดศีรษะเด็ก
ค่ะ
ดูภาพเมื่อสักครู่นั่น
แล้วลึกไปประมาณครึ่งนิ้วอะค่ะคือพ่อบอกว่าก็จะผ่านเส้นทางนี้เป็นประจำนะคะ
อุ้ย
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ค่ะอาจจะมาจากใบพัดของเครื่องตัดหญ้าแบบสะพายที่ปั่นเอาเส้นลวดเนี่ยกระเด็นออกมา ทางพระเองไม่มีเจตนานะคะ
ล่าสุดเนี่ยปลอดภัยแล้ว เพราะพระท่านก็บอกนี่อาจจะมาไม่รู้จะทำยังไงเลยเนี่ยหลังเกิดเหตุอาตมาเข้าไปดูอาการเรียกรถกู้ภัยเข้ามาช่วยรับไปส่งโรงพยาบาลยโสธร ค่าใช้จ่ายยังไงบอกมาเถอะแต่ผู้ปกครองเด็กไม่รับแล้วบอกแล้วว่าไม่เป็นอะไร แพทย์เอ็กซเรย์แล้วบาดแผลไม่อันตรายลวดเนี่ยมันไม่ถูกจุดสำคัญ ก็ตัดปลายลวดแล้วดึงเอาเส้นลวดออกทำแผลแล้วก็กลับบ้านแล้ว
กำลังตัดหญ้าใบพัดมันที่ตวัด พอตัดไปจักพักหนึ่งมันก็เอิ้นบอกว่าไอ้ลวดมันไปเกี่ยวลวดมันเกี่ยวเข้าไปในหนังหัวบ่ได้ตั้งใจ มันอุบัติเหตุก็เลยซอยคายุคายาไปให้ค่าหมอ เพิ่นก็บ่เอาเพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังดอกอาจารย์เพิ่นว่าบ่ต้องตกใจเพิ่นบ่เอาเรื่องเอาราว
นั่นแหละครับท่านผู้ชม